ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่ไปนะครับ ในการประชุมหน่วยงานความมั่นคง ในการพัฒนาพื้นที่ชายแดนใต้ และก็ย้ำว่าภารกิจรัฐบาลบ่แม่นเพียงการรักษาความสงบ แต่เป็นการสร้างอนาคตใหม่ให้กับพี่น้องชายแดนใต้ครับ โดยภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็คือปลายสัปดาห์ที่ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีครับ นายอนุทิน ชาญวีรกูลครับ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ พร้อมด้วยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์นะครับ ผู้บัญชาการทหารบก หน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็ร่วมในการประชุมเทื่อนี้ครับ
โดยการลงพื้นที่ในเทื่อนี้นะคะ เป็นการสะท้อนถึงความตั้งใจของทางรัฐบาล ในการติดตามการเฮ็ดงานในเชิงลึก และก็ยืนยันนะคะ ความมุ่งมั่นที่จะร่วมกับพี่น้องประชาชน และหน่วยงานทุกๆฝ่ายในการเดินหน้าสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมในปี 2569 โดยทางท่านอนุทินนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็บอกว่า มื้อที่เพิ่นไปนะคะ เพิ่นไปด้วยความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน โดยทุกๆมื้อนั่นเองนะคะ และก็เจ้าหน้าที่ทุกคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเหตุความบ่สงบที่เกิดขึ้นดูในระยะเวลาที่ผ่านมา ขอแสดงความเสียใจต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบ และขอให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งอีกนำ
ซึ่งการประชุมในเทื่อนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการให้หน่วยงานต่างๆดำเนินการ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการยกระดับการข่าวเชิงลึก ต้องนำหน้าอย่างน้อยก้าวหนึ่ง ทุกหน่วยงานต้องบูรณาการเฮ็ดงานใส่กัน เพื่อป้องกันและหยุดยั้งแผนร้ายต่างๆก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคือการบังคับใช้กฎหมายให้เท่าเทียม กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย โดยเฉพาะประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับการคุ้มครอง ประเด็นที่ 3 ก็คือทุกภาคส่วนเองต้องซอยกันเฮ็ดงานอย่างมีเอกภาพ ก็คือเป็นหนึ่งเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และภาคประชาชน ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การตั้งจุดตรวจ จุดลาดตระเวน การดูแลชุมชน ต้องประสานสอดคล้องกัน เพื่อปิดช่องว่างในการกระทำความผิดให้ได้หลายที่สุด ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าความสำคัญของกระบวนการเว้าจาสันติสุข ซึ่งเชื่อมาตลอดว่าการเว้าจากันมีส่วนสำคัญ ในการที่จะซอยลดเหตุการณ์ความรุนแรง และสร้างความสันติสุขอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนใต้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
นะคะ